ผมงัวน้อย Channel ครับมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมฟาร์มพี่ลุง นะครับนี่เจ้าของเพิ่นกำลังกวาดขี้ครับ บรรยากาศครับพี่น้อง วัวขุนพรีเมียมวิสาหกิจปรางค์กู่นะครับเน้นวากิวนะครับแต่ก้อนของนี้ก็มีชาโลเล่ครับแต่ว่าออกมาละ รุ่นหน้าก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยครับดำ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 เพราะว่าทางวิสาหกิจปรางค์กู่เฮา เน้นดำดำครับ ดำดำอย่างเดียวเพราะว่าเราคุยกับทางที่นครพนมที่เขาไปส่งครับเขาจะเน้นดำดำ เราก็ทำตาม ทำตามนโยบายของ บริษัทที่รับงัวของเขาไปนะครับ นะครับบรรยากาศเรากำลังกวาดขี้งัวครับผมนี่ตัวนี้ครับ อัปเดต เอาไปเบิ่งคลิปเก่าๆด้วยพี่น้องที่เราเอามาตอนแรกๆจอยสิเป็นสิตายครับนี่ผ่านไปประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับใหญ่แล้ว <laughs> บอกแล้วมันกินอาหารได้มันใหญ่ครับ ถ้าอยากเห็นก็ไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อถ่ายไปให้เบิ่งอยู่จอยแห้งครับ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ล่าสุดนี่เดือนหน้าครับ จะออกอีกสองตัวนะครับพี่น้อง เดือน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 ที่แล้วเราก็ออกไปสองตัวนะครับแต่ว่าเดือนหน้าเราก็จะออกอีกสองตัว ครับก็จะเป็นสองตัวนี้ อ่ากับสองตัวนี้จะเป็นวากิวทั้งหมดครับอันนี้เป็นวากิว กิวกิวมั่นนะครับตัวนี้จะเป็นกิวมั่นตัวผู้ ตัวนี้น่าจะเป็นกิว กิวติดนมนะครับดูหัวขาวๆนะครับทารุ่นเกรดครับพี่น้องเอาจังใดเดี๋ยวอัปเดตในเบื้องว่าได้เกรดยัง ตอนนี้ เบิ่งบรรยากาศครับผม ของงัวให้อาหารแล้วก็ กวาดขี้ต่อ อาชีพคนเลี้ยงงัวเฮ้านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้วิสาหกิจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสวัสดีครับ